วันนี้จะมาสอนแอดบัตรเข้าเครื่องสแกนนิ้ว HIP CMi688 ครับ บัตรจะมีอยู่ 3 แบบ มีความหนา 1.8 0.8 และทรงหยดน้ำทั้งสองสีครับ บัตรทั้ง 3 แบบจะมีคลื่นความถี่ 125K ครับ ขั้นตอนที่ 1 กดเมนู กดเลข 3 เพื่อเปิดไอคอนผู้ใช้ กดเลข 1 กดโอเค กดเลข 2 เพื่อแอดบัตรครับ กด SC เพื่อออก ทดสอบบัตรครับ
ตกลงค่ะ ตกลงค่ะ ตกลงค่ะ
ขอบคุณครับ